ขอแค่แบบว่าอยู่ในเขตของใต้ลิฟต์ก็พอแล้วครับอ่าโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ เรามาดูกันครับว่าผีมันจะเข้ามาได้หรือเปล่า เข้าได้แต่ชนเราไม่ได้นั่นเอง ปรบมือ <laughs> อันนี้ไม่ได้เปิด God Mode หรืออะไรด้วยนะทุกคน โอ้โหเป็นไงล่ะทุกคนสำหรับบั๊กนี้
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกๆคนด้วยเลยนะครับอยู่กับ Evade เช่นเคยว้าว และตอนนี้พี่เพิ่งอัดเดี๋ยวนี้คือพี่เพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นเลยนะครับผมอันเนี้ยก็อาจจะเบิ่มเบิ่มเบอร์เบอร์หน่อยนะทุกคนนะโอเคนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปบักด่านลาวาอีกเช่นเดิมนะครับซึ่งลุงก็เพิ่งรู้เหมือนกันมาจากน้องซุนนี่แหละนะครับว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันสามารถบั๊กได้แล้วลุงอ่ะไปลองทำดูเออนะครับผมก็ขอบคุณน้องซุนอีกครั้งนะจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ดีคือมันไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะทุกคนเออไปแค่ตัวเปล่าแล้วก็เดินไปอยู่นะครับก็บั๊กได้แล้วอันนี้คือดีมากๆเลยทุกคนนะครับ แต่ด่าน Scorching Outpost นี่จะบอกไว้ว่ามันเป็นด่านที่แบบว่าจุดบั๊กโคตรเยอะเลยนะทุกคนนะก็ไอคลิปก่อนหน้านั้นน่ะลุงก็ทำไปแล้วนะครับผมที่มันบั๊กอยู่ในรถอันนั้นก็แค่จุดหนึ่งนะครับผมของด่านนะฮะเออโอเคเข้ามาในเกมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ทุกๆคนนะครับผมไปหาที่ลิฟต์เลยนะฮะเออเนี่ยซึ่งลุงเกิดอยู่แถวนี้ใช่ไหม ลุงพอจะจำได้ว่าลิฟต์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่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 อยู่ตรงนี้ตรงนี้ อ่าโอเคจากนั้นเจอลิฟต์ทำยังไงต่อกดปุ่มข้างๆนะครับ อ่าให้มันขึ้นไป แบบนี้เลยจ้า แบบนี้เลยแบบนี้เลย จากนั้นก็ ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับเราเดินไปข้างในแบบนี้เลยครับเนี่ยยืนนิ่งๆธรรมดาเฉยๆอยู่ตรงนี้ขอแค่แบบว่าอยู่ในเขตของใต้ลิฟต์ก็พอแล้วครับอ่าโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ เรามาดูกันครับว่าผีมันจะเข้ามาได้หรือเปล่า เข้าได้แต่ชนเราไม่ได้นั่นเอง ปรบมือ <laughs> อันนี้ไม่ได้เปิด God Mode หรืออะไรด้วยนะทุกคน โอ้โหเป็นไงล่ะทุกคนสำหรับบั๊กนี้โอ้สุดยอดเลยนะฮะมาได้ทุกที่จริงๆนะตรงตรงลิฟต์ทุกที่เลยครับผมของด่านนี้ทุกคนมันได้ผลจริงๆนะครับเพียงแค่เราอยู่ตรงใต้ลิฟต์ก็พอแล้วครับไม่ว่าจะที่ไหนไม่ใช่แค่ตรงนี้นะมันมีหลายที่เลยครับผมลิฟต์มานะครับก็สามารถทำแบบนี้เหมือนกันได้เลยนะครับผมได้ทุกที่จริงๆนะครับผมลองไปทำตามกันได้นะฮะคือแบบนี้คือเราอยู่ได้ยาวยันจบเกมได้เลยอันนี้ทุกคนนะครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยอันนี้มีโอกาสรอดร้อยเลยนะครับผมอันนี้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในส่วนของคนที่จะมากดลิฟต์นะครับผมอาจจะหล่นมาทับเรานะครับแล้วเราก็กระเด็นออกมานอกลิฟต์นะฮะ เอออันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับผมอันนี้เราออกไปลองที่อื่นบ้างนะครับ ที่อื่นเนี่ยลุงจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแต่ข้างนอกนี้ลุงจำพอพอจะจำได้นิดหนึ่งว่ามีลิฟต์นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่เลยเหมือนเดิมครับ กดนี่ไป ครับ กดนี่ไป นะครับ นั่นแหละฮะผมลิฟต์ยังไม่ทันที่ขึ้นสนิทเลยนะฮะผมตุยแล้วครับ <laughs> อ่าแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นไป อ่าขึ้นไปแล้วนะครับผม เหมือนเดิมเลยครับเราก็อยู่ใต้ลิฟต์แบบนี้เลยนะครับผมทุกคน แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเราต้องอยู่ในเขตแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับนี่เลยเขตสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้แต่ถ้าอยู่นอกเขตแบบนี้อ่าแบบเนี้ยอันนี้คือไม่แนะนำแล้วนะครับ เราต้องอยู่ในเขตนี้นะครับกรอบสี่เหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับดูเสาก็ได้นะครับดูเสาเป็นหลังนี้ก็ได้แล้วเราก็ยืนนิ่งได้เลยครับ นี่เลย โอ้โห ไอ้น้องสเมิร์ฟเห็ดนี้ก็มาชนเราไม่ได้นะฮะ โอเคนะครับผมขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนนะครับผมหวังว่าทุกๆคนนะครับจะชื่นชอบกันนะครับผมสำหรับบั๊กนี้นะทุกคนถ้าหากชื่นชอบอะไรยังไงนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวลุงก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ มันไปไหนแล้ววะโอ้ ตกใจหมดเลยนึกว่ามันจะมาทับเราตุยละเนี่ย <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นบั๊กอะไร ไว้รับชมกัน